ใช่ โอเค เริ่มเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ training ภายใน นี้เราจะมา train กันเรื่อง การใช้ AutoCAD สร้าง Dynamic Block สำหรับการทำงาน หัวข้อที่จะสอนการใช้หลักๆอ่ะก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 อย่างก็เป็น Stretch Rotate Flip Point Visibility ตัวบล็อกปกติเวลาเราสร้างเนี่ย มันก็ เวลาจะ edit บล็อกอะไรต่างๆพวกนี้มันจะส่งผลกระทบทำให้ บล็อกทั้งหมด เปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน ทำให้เวลา edit เนี่ยจะค่อนข้างยาก เช่น อันนี้เป็นตัวอย่าง สมมุติเราอยากจะได้ บล็อกที่มีความหนาเท่ากันเนี่ย แต่ว่าความยาวเปลี่ยนไป แล้วเราต้องมานั่ง edit บล็อก มันก็จะทำให้ ตัวบล็อกทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งมันจะไม่ค่อยสะดวกเวลาถ้าเราต้องการแค่เปลี่ยนแค่ความยาวหรือเปลี่ยนแค่ ขนาดบางอย่าง แต่ถ้าทำเป็น Dynamic Block เนี่ย มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ โดยที่ตัวบล็อกบางอย่างเนี่ย ยังอยู่เท่าเดิม เช่น สามารถ นี่ก็เป็นตัวอย่างบล็อกที่เคยทำไว้ จะขยับได้ สามารถ เพิ่มขนาดได้ โดยที่ บล็อกที่ชื่อเดียวกันเนี่ยก็ ไม่ได้เปลี่ยนตามไปด้วย จะเปลี่ยนแค่บล็อกที่เราแก้มันเท่านั้น เช่น นี้เป็นบล็อกที่สำหรับทำเสา ตอนนี้เป็นเสาขนาด 200 คูณ 200 อยากเปลี่ยนเป็น 400 500 มันจะมีประโยชน์สำหรับเวลาเราทำพวกสัญลักษณ์แบบหรือว่า ทำคอนเซ็ปต์ง่ายๆ บล็อก สามารถปรับเปลี่ยนได้ แล้วแต่เรา มันง่ายกว่าที่จะต้องมานั่งพิมพ์ command สำหรับ modify มันแต่ละตัว วิธีการทำก็คือ อันดับแรกเราต้องสร้าง Object ขึ้นมาก่อน สมมุติอันนี้ตัวอย่างก็จะสร้างเป็นผนังกันนะครับ ก็เอาเป็นผนัง ให้เราก็สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาปกติธรรมดา อันนี้จะสร้างเป็นผนัง ก่ออิฐฉาบปูนธรรมดาครึ่งแผ่นหนา100นะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยจริงๆก็กำหนดไว้เท่าไหร่ก็ได้ เวลาจะสร้างบล็อกจริงๆแล้ว ก่อนที่เราจะทำบล็อกเนี่ยควรแยก layer ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะ ทำบล็อกต่างๆ เพราะว่าเวลา Copy ไปวางที่ไฟล์อื่น ตัว layer มันจะติดไปด้วย มันก็จะมี ตัว hatch เนี่ยให้เปิดตัวนี้ไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่าง การเปิด Associative กับไม่เปิดนะครับ นี้จะปิด อันข้างล่างจะเป็นอันที่เปิด Associative ไว้ ความแตกต่างของมันก็คือเวลาเรา ใช้คำสั่งยืด นี่ครับ ถ้าไม่เปิด Associative ไว้ ตัว hatch มันจะไม่ขยายไปตาม เปิด ก็จะ แยกเป็นสีคร่าวๆไว้ให้ดู แต่จริงๆควรแยกเป็น layer ดีกว่า ก็ create block กด ใส่ตั้งชื่อให้เรียบร้อย อันนี้จะเลือกไว้ที่ตรงกลางเพื่อเวลาเราวางตำแหน่งจะง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็ให้ เลือกที่บล็อกคลิกขวา กดที่บล็อก Editor ก็จะเข้าไปที่หน้า Edit Block ก็จะเห็นว่ามันจะมี แถบคำสั่งตรงนี้ มันก็จะเป็น3แถบเป็น Parameter เป็น Action ก็ Parameter Set ที่เราจะใช้จะเป็น2ตัวก็คือ ตัว Parameter กับ ตัว Action อันนี้เราจะทำผนังที่มันยืดได้ ก็ให้เลือกที่ Linear ก็เลือกตำแหน่ง มันจะ ขึ้น Parameter สีน้ำเงินอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นตัวลูกศรสีฟ้าสองอันเนี้ยเขาจะเรียกว่า grip ครับ ถ้าเราอยากให้ยืดไปได้ทั้งสองด้านก็ให้ตั้งค่า grip ไปทั้งสองฝั่งแต่ในกรณีผมจะทำแค่ด้านเดียว ก็ให้เลือกที่ตัว parameter แล้วก็ มาดูที่ตัวนี้ ตรงนี้แล้วก็เลือก number ข้างล่าง2เป็น1ตัว grip ก็จะเหลือแค่ฝั่งเดียว ทีนี้เราก็จะมาใส่ action มัน เพราะว่า ถ้าเราทำแค่ใส่ parameter เนี่ย มันจะไม่เกิด action อะไร อันนี้วิธีการดูว่าบล็อกใช้ได้หรือเปล่าก็ test block ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต้องใส่ action ให้มัน ก็กดไปที่แท็บ action แล้วก็เลือก state มันก็จะขึ้นมาว่าให้ select parameter ก็กดเลือก จะเห็นกากบาทสีแดงที่เกิดขึ้น อันนี้หมายความว่าเราเลือกตัว grip ฝั่งนี้ enter แล้วเขาก็จะให้กำหนดพื้นที่ที่เราจะยืดมันก็กำหนด area ให้มันก็จะขึ้นเป็นเส้นผ่าน แล้วก็ลาก surface มันตรงที่บริเวณที่เราต้องการจะ stretch มันให้นี้แล้วก็ enter ถ้ามันใช้งานได้แล้วมันจะขึ้นคำสั่งตัว action ตรงนี้ เท่านี้ก็เสร็จ กด test block ให้ยืดได้หมดได้ เป็นวิธีการทำง่ายเผื่อเอาไปวางข้อดีของมันก็คือเวลา ถ้าตั้งพารามิเตอร์ไว้ตัวเนี้ยเราใช้ตัวคำสั่ง distance เวลาเรายืดมันมันจะล็อกแกนไว้ตลอดเวลา มันจะไปตามองศาของมันต่อให้เราหมุนไปเท่าไหร่ มันก็จะยืดได้แค่แกนของมัน เท่านั้น
นี่เหมือนมองหาพวกประตูพวก
ใช่ครับ
ของที่มันคอยเจอ
เสร็จแล้วก็กด close แล้วก็ save ก็จะได้บล็อกนี้มา เวลาทำผนังเวลาเขียนผนังอะไร ที่ต้องแบบเหมือนเป็นเชิงคอนเซปต์เขียนเร็วๆไป present ก็จะ
อืม
ใช้ได้แล้วก็ สามารถเอาไปใช้กับพวกสัญลักษณ์แบบพวก
อืม
สัญลักษณ์เขียนบันไดหรือว่าเส้น section
ที่อื่นมันอาจจะเหมาะกับพวกสัญลักษณ์แบบมากกว่า แต่ว่าใน
ใช่ครับเพราะผนังมันยังมีการปรับเปลี่ยนได้อีก
อืม ใน AutoCAD มันไม่ฉลาดเลย ก็เลยกำลังคิดว่าถ้าเกิดเป็นผนังแล้วใช้ใน AutoCAD อาจจะไม่ effective เท่าอย่างเช่นพวกประตูหน้าต่างหรือว่าเสาหรือว่าผนัง
ใช่ นี่ก็ต่อไปก็จะเป็นเหมือน ทำสัญลักษณ์แบบอันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์แบบก็จะมีการใช้ตัวพารามิเตอร์กับ action เพิ่มมากขึ้น นอกจากการที่ยืดอย่างเดียว นี้ก็ ทำสัญลักษณ์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะสร้างบล็อก B บล็อก ตั้งชื่อให้มันสมมติ ใช่ เรากำหนดจุดให้มัน ก็จะกำหนดไว้ตรงนี้ Select Object เลือก Object ทั้งหมด ก็จะได้บล็อกมา เหมือนเดิมครับเลือกบล็อกแล้วก็ Editor ก็จะเห็นว่ามันยังไม่มีพารามิเตอร์อะไรเลยก็จะเป็นแค่บล็อกธรรมดา เราก็จะมาทำเลือกจาก อยากให้ตัวหางตรงนี้มันยืดได้เพื่อแบบเรากว้างยาวไม่เท่ากัน ก็ใส่ linear จะขึ้นพารามิเตอร์ distance ต้องการที่ยืดแค่ฝั่งเดียวก็ไปที่ เปลี่ยน number เป็น1ก็มาใส่ action ใช้เป็นตัว state กำหนดพื้นที่กำหนด surface ถ้าขึ้นตัว action ตรงนี้ปุ๊บก็แสดงว่า parameter เนี่ยถูกใส่ action แล้ว ต่อไปก็จะเป็นการ สมมติแบบเราก็มีตัดหลายแนวใช่ไหมครับก็จะมาใส่ คำสั่งอื่นที่บอกไปเมื่อกี้ก็จะเป็น rotate กับ flip ครับมัน กลับไปที่ parameter ก็จะมี เราใช้ rotation กดเลือก ก็ใส่วงให้มันก่อนวงโค้งมันตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสมากก็ได้ก็ตั้งไว้ที่0ก็ได้แล้วเลือกก็จะขึ้นพารามิเตอร์ให้ ถ้าขึ้นเครื่องหมายตัวนี้สีเหลืองนี้หมายความว่ายังไม่มี action ก็เลือก rotate ก็ไปที่ parameter มันจะมีคำสั่งตรงข้างสี่เหลี่ยมเล็กๆเป็นคำสั่งว่าให้เราทำอะไรต่อไป ก็เลือก select object ทีเนี้ยเราต้องการให้ตัวสัญลักษณ์อยู่กับที่ ตัวตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันจะมีตัวหนังสืออยู่อะไรต่างๆข้อความเป็นเลขหน้าชื่อจากอะไรพวกนี้ ที่เราจะให้หมุนก็จะมีแค่ตัวสัญลักษณ์ กับตัวเส้น แล้วก็ตัวพารามิเตอร์ตัวเนี้ยต้องเลือกไปด้วยเพื่อให้มัน หมุนไปด้วยกัน วงกลมจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้เพราะว่า หมุนไปมันก็เป็นทรงเดิมแต่ว่า เลือกไปก็ดี เช็คเสร็จกดยืนยัน ก็จะขึ้นคำสั่งว่าใส่ action แล้ว แล้วก็กด test บล็อก ตัว grid วงกลมก็จะขึ้นมาเราหมุนได้ ต่อไปเป็น flip อันนี้เป็น action flip เราต้องใส่พารามิเตอร์ให้มันก่อน ก็เลือกที่ flip ก็ตั้งแกนมาตัวแกนนี้ก็เหมือนกับกระจก ถ้ามันเป็นแกนแนวตั้งก็จะพลิกซ้ายขวา ใส่ flip state จะเห็นว่ามีลูกศรลูกศรตัวนี้ก็จะบอกทิศทางที่มันจะ flip ไป ตัวนี้เราสามารถขยับได้ว่าอยากให้ลูกศรไปอยู่ตรงไหนเพื่อให้มันไม่มากวนกับสัญลักษณ์ เลือกได้บนล่าง เดิมครับใส่ action flip ก็เลือก parameter เราก็เลือกที่ parameter ของ flip state select object ที่จะ flip เลือกทุกตัว เลือก rotate ด้วย เลือกสัญลักษณ์ วงกลมถ้ามันมีตัวหนังสืออยู่ข้างในก็อย่าไปเลือกตัวหนังสือครับไม่งั้นตัวหนังสือจะโดน flip ไปด้วย ให้คุมที่ตัวหนังสือไว้ เสร็จแล้ว ก็จะเห็นว่า flip state เนี่ย ถูกใส่ค่าแล้ว ที่การดูว่าเรา เลือก object ตัวไหนมันก็คลิกเข้าไปที่ตัว parameter มา ก็จะเห็นเส้นสีฟ้าบางขึ้นมา นี้จะทำทีเดียวเลยก็คือ flip บนล่างกับซ้ายขวาพร้อมกัน เลือก parameter flip จะเห็นเส้นปักสีฟ้า ขึ้นมาเป็นจุดๆตัวนี้ หมายความว่าพารามิเตอร์ถูกเซตไว้แล้ว ทีนี้เราก็เลื่อนตัว grid ของนี้ลงมาเพื่อให้มัน ไม่ซ้อนอยู่กับสัญลักษณ์เลย ใส่ action เข้าไป เลือก parameter แล้วก็ select object เลือกทั้งหมดเลยครับ กด enter ก็จะเห็นว่า flip state 2 ถูกตั้งค่าไว้แล้ว ชื่อมันจะบอกอยู่ว่าอันนี้ flip 1 อันนี้ flip 2 flip 3 อะไรแบบนี้ เลือก test ออก ก็จะได้ เพราะว่าเวลาเราทำบล็อกเนี่ยเราก็ใช้คำสั่ง mirror อะไรที่มันอยู่ในบล็อกทั้งหมดมันจะถูกกลับด้านหมดแต่ถ้าเป็นคำสั่ง flip ที่ตั้งด้วย Dynamic block มันสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ flip อะไรเรา จะให้ยืดอะไรบ้าง
แต่ตัวเขาที่
ก็เสร็จไปแล้ว3อย่างเหลืออีก2อย่าง point กับ visibility ตัว point นี่ไม่มีอะไรมาก point ก็แค่จะทำให้เราสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ อันนี้เดี๋ยวจะมีคนมาสอนทำแบบประคับ ใช้อันนี้แหละ ก็สร้างบล็อกเหมือนเดิมตั้งชื่อไว้
คือคิดออกแต่ไม่รู้ว่ามันต้องเยอะขนาดนี้
ก็เราก็จะใช้คำสั่ง point เลือกจุดที่เราจะให้ขยับถ้าเราไม่อยากให้จุดไหนขยับก็ ไม่ต้องใส่อะไรครับ อย่างนี้เราจะให้ตัวที่เป็น bubble เลขหนึ่งเนี่ยขยับอย่างเดียวก็จะเลือกจุดนี้ action ใช้ stretch เลือก parameter แล้วก็เลือกขอบเขตที่ได้มาขยับก็จะเป็นตัวหนังสือ กับตัวเส้นแล้วก็ตัววง เตอร์ปุ๊บก็จะขึ้น action ให้แล้วก็ลอง test ดู มันก็จะขยับ โดยที่ตัวจุดตัวนี้ถูกยึดไว้อยู่กับที่ ทีนี้เราก็ประยุกต์ใช้ตัว stretch กับคำสั่งอื่นได้เพื่อจะทำให้กรอบตัวนี้ยืดขึ้นยืดลงอะไรได้ ต่อไปก็เป็น visibility อันนี้จะยุ่งยากหน่อยแต่ว่ามันจะทำให้แบบสมมติเราอยากได้ หลายๆขนาดของบล็อกอย่างเช่น roof drain หรือเสาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตั้งไว้จะเป็นเสาขนาด200คูณ200 400คูณ400 500คูณ500เลย อันนี้จะเป็นเสาขนาด200คูณ200ที่สร้างไว้ก็ทำบล็อก ตั้งชื่อ square เนื่องจากว่าเราต้องการใส่หลายขนาดก็จะไม่ได้ระบุว่ามันคือบล็อกขนาด200จะเป็นบล็อกเสาสี่เหลี่ยม Editor เลือกที่ parameter คราวนี้เราจะใช้ตัว visibility ตัวนี้มันจะเหมือนทำ layer ไว้ข้างในบล็อก ใส่เข้าไปก็กำหนดจุดเรา ให้มันเป็นตรงนี้ มันจะขึ้นข้างแถบข้างบนตัวนี้ให้เลือก visibility state ก็จะเป็น state คล้าย layer เราตั้งชื่อมันได้ สมมติอันแรกอันนี้คือ200คูณ200อันต่อไปอยากทำเป็น300คูณ300ก็พยายาม hide อันที่ไม่ใช้ไว้ก่อน เพื่อที่มันจะได้ไม่หลง อันนี้มันอยู่ที่400 200เมื่อกี้ก็จะหายไปก็เลือกว่าจะให้มันโชว์อันไหน อันนี้ก็จะโชว์เปิดปิด ถ้าเลือก300ตัวที่มันเป็น200คูณ200มันก็จะถูกทำให้บางลงจาก ทีนี้เราก็มา นี่200ถ้าเป็น300ก็ จะเป็น300คูณ300แค่นี้ นี้ก็จะ copy ตัว center เสาเอาไว้เพื่อให้ center เสาเนี่ยอยู่กับที่ตลอดเวลาเราขยายออกด้านข้างให้ เป็น400 400คูณ400นี่ก็ลองกดอันนี้ดู ตัวที่มันไม่ได้อยู่ใน state เนี่ยมันก็จะหายไปทั้งหมด300 200แล้วก็ test block ดู ลอง การใช้ visibility ที่เหลือก็คือการเอาไปประยุกต์ใช้ต่างๆเช่นอันนี้เคยทำบล็อกไว้ Windows นี้เป็น Windows เป็นช่องเปิดทั้งหมด260ที่มีตัว ต่าง600แล้วก็ประยุกต์ตั้งค่ามัน อันนี้ผมตั้งเป็น state ไว้ ก็จะปรับเปลี่ยนได้สมมติอยากได้ ตัวทั้งบานเนี่ย ขนาด2เมตร ตัวข้างในก็จะเปลี่ยนไปด้วย
หมายถึงว่า
ก็ประมาณนี้
แล้วถ้าเกิดสเกล
สเกล
สมมติถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนสเกลของที่สอง
ก็จะมีตัวบล็อกที่สั่งได้ครับเพราะว่ามันก็จะเพิ่มความยุ่งยากในการทำบล็อกอีกต้องใช้เวลาก็จะมีคำสั่ง
อย่าง
สเกล ก็จะเปลี่ยนเบอร์ได้เลือกสเกลได้เลยว่าอยากสัญลักษณ์แบบตัวเนี้ยสเกลมันขนาดเท่าไหร่
อย่างที่สัญลักษณ์รูปแบบสมมติถ้าเกิดที่ใช้ในสเกลที่ ใหญ่ขึ้น
ก็จะมี parameter scale คือข้างในมันก็มี parameter ซ้อนกันเยอะมากจนต้องไปทำความเข้าใจ
ถ้ามันไม่ติดก็คือมันต้องเริ่มจาก1 ต่อ 1ที่แล้วก็คูณลงมาถึงขยาย
มันมี ในบล็อกที่เคยเห็นมันมีให้กดสเกลได้ด้วย
ใช่ใช่
ก็เลย
เหมือนว่า
ใช่ครับ
ก่อนขั้นตอนการทำ ทิ้งแล้วตัวไหนก็ค่อยเริ่มทำ
ใช่ หรือว่าจะใช้อีกแบบมันใช้ได้หลายวิธีครับหรือจะทำใช้เป็น visibility ก็ได้ทำหลายๆสเกลไว้ในแต่ละ state อย่างนี้ก็ได้
ตั้งชื่อที่สเกล
ใช่ มันก็จะเปลี่ยนได้ หรือว่าจะทำใช้คำสั่ง parameter ที่ชื่อว่า scale ก็ได้ครับ แล้วมันก็จะ ให้เรากรอกค่าได้เลยว่าเราต้องการ scale เท่าไหร่ สมมติ1:25ครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งไว้มันใช้เวลาตั้งนานมาก
ตั้งก่อนตั้งดีกว่า
ข้ามไปก่อน ครับก็วันนี้ก็ สามารถเอาประยุกต์ใช้เพราะว่าตรงเนี้ยมันก็จะอย่างเช่นสัญลักษณ์ section ตรงเนี้ยมันก็จะมีตัวหนังสือตรงเนี้ยซึ่งก็จะเป็น attribute block ก็จะ เพิ่มเข้าไปอีก ก็ใส่เดี๋ยว attribute block ก็จะมี ในเรื่องของการ search field เข้าไปเพื่อจะให้มันแบบสมมติเราต้องการหมดเลขหน้าครับ แล้วเราไม่อยากมาเปลี่ยนทีละแผ่นเพื่อลดความผิดพลาดเนี่ยเราสามารถตั้งให้มัน ลิงก์กับตัวหน้าแท็บ layout ตรงข้างล่างนี้ได้ สมมติอันนี้เป็น A01 เนี่ย ตัว field ข้างล่างก็จะเปลี่ยนเป็น A01 ให้อัตโนมัติเลย
ในชีวิตจริงอย่าใช้ ในชีวิตจริงอย่าใช้เลย มันจะ เนื่องจากว่าแผ่นมันไม่ฉลาดเท่าไหร่ ถ้าเกิดใช้แล้ว มันเป็นความที่ไม่ต่าง คือตอนนี้เราพยายามจะใช้มันให้แบบฉลาดที่เข้ากับ Revit เราคือ AutoCAD มันเป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะ flexible ในเหมาะยิ่งนักในกรณีที่แบบไม่สมบูรณ์
ใช่ ก็วันนี้ก็จบการ training เรื่อง Dynamic Block เท่านี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการใช้ basic เครื่องมือมากกว่า
มีใครถามอะไรไหมคะ
อยากดูทำไอ้ตรงกลางค่ะ เหมือนเราเลื่อน
นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงกลางมันเป็น
ทำยังไงให้มัน center
center
ตรงกลางเป็น center ตลอด
ไอ้เป็น เลื่อนเป็น
อ๋อ
ไม่ได้
มีเวลาสัก ครึ่งชั่วโมง
ได้
ไปหยอกไม่ถึง อันนี้ก็ ทำบล็อกหน้าต่างธรรมดามาก่อน เงาครับ เอามา เดี๋ยว copy แล้ว จะระเบิดบล็อกมา ถ้าระเบิดบล็อกพารามิเตอร์ก็จะหายไปทั้งหมดใช่ครับอันนี้ เพราะว่า
อันนี้ที่ตัวนะ
หาย
ผมก็ทำอาจารย์ผมนะ ผมเคยโดนคนด่า
แล้ว
พารามิเตอร์จะหายหมดครับแล้วต้องตั้งใหม่ทั้งหมดเลย
ไม่มีความรู้ในการทำเป็นบล็อกนี้ก็เลยเข้าใจว่านี่คือวิธีที่เร็วที่สุดระเบิดโลก
จริงๆแล้วมัน edit ได้แต่ว่าก็
อีกไม่เป็น
อีแล้วเหนื่อย
ใช่
อีแล้วจะเหนื่อยกว่าทำจริงเพราะว่าต้องไปนั่งเรียบเรียงคนอื่นเขียนมาอย่างไรบ้าง
ใช่ต้องไปนั่งดูพารามิเตอร์เขาทั้งหมดว่าเขาเซตอะไรไว้บ้างแล้วพารามิเตอร์แต่ละตัว
เหนื่อย
จะเลือก object ในการยืดหดใส่ action ไม่เหมือนกันอย่างตัวเนี้ย
ที
ต้องแยกใส่
นี้ต้องถามว่าเวลาทำงานเนี่ยเราอยากจะแก้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถึงขั้นที่จะกดระเบิดแล้ว เคสแนะนำว่า
บอกก่อนก็ดีครับ
ให้บอกกับใคร
บอกก่อนก็ดี ว่าจะระเบิด
คำถามคือให้บอกกับป๊อปกับเจฟหรือว่าให้บอก
บอกกับใครก็ได้ครับเดี๋ยว
ใครเป็นคนทำ
จับคือออฟฟิศเราเนี่ยมี standard อยู่ข้างนอกอยู่แล้วมันก็ระเบิดไปก็จะไม่เป็นไรก็เรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
สามารถเรียกกลับได้แล้วผมก็เข้าไปแก้ให้
ก็ ถ้าเกิดถึงจุดที่จะเริ่มระเบิดเนี่ยให้โวยวายให้คนในออฟฟิศสัก3 คนเป็นอย่างน้อย นะแล้วจะระเบิดอะไรบ้าง
ครับ กลับมา
ถ้าเกิดทั้ง3 คนบอกว่าระเบิดได้เลยไม่มีอะไรก็เอาเลย
ที่ตัวนี้ที่นุ่นถามไว้ ทำยังไงก็คือ ใช้คำสั่งเดียวเลยคือ stretch อย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีการตั้งค่าที่ลึกกว่านั้น มีตั้งชื่อ ไว้เรียบร้อย บอกอีก stretch ครับอันแรกที่เราจะใส่ก็คือ parameter ก็ใส่ linear ก็คือเราจะยืดทั้ง บาน ก็จะเป็น parameter เบอร์หนึ่งใส่ action เข้าไป stretch เลือกพื้นที่มาเนี่ย มันอยู่ที่การเลือก object ก็คือเราต้องเลือกทุกตัว ทั้งตัววงกบตัวเฟรมแล้วก็ตัวกระจก โอเค เนี่ยว่าขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องใส่ action อีกรอบหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องใส่ parameter เพิ่มเลยใส่ action อีกรอบหนึ่ง select parameter เหมือนเดิมใช้จุดเดิมเพราะเราต้องการที่ยืดจุดเดียวแล้วให้ทั้งหมดไปพร้อมกัน ต่อไปก็เลือก face ทีเนี้ยเราจะไม่เลือกทั้งหมดเลย เราจะเลือกแค่ตัวข้างใน แค่นี้ เพราะว่าถ้าเราเลือกข้างบนด้วยทั้งหมดอ่ะมันจะไปด้วยกันหมดอีกรอบ เสร็จแล้วก็จะเห็น2ตัว ตัวที่1ก็คือจะยืดฝั่งนี้ เซตที่2ก็จะยืดแค่ข้างใน ให้เราโฟกัสที่เซตที่2ตรงนี้ มันจะขึ้น ก็มาดูตัวนี้ overwrite ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะยืดทางนี้ถ้ายืดไปฝั่งขวาจะยืดไปเท่าหนึ่งแต่ตรงกลาง มันจะยืดไปเท่าหนึ่งเหมือนกันทำให้ ถ้า test block ดู มันจะยืดออกไปแบบ เยอะมาก 2-3 เท่าเลย ให้เรามาตั้งค่า overwrite ใหม่ ตัวนี้จาก1ตัวแรกคือ1ตัวหลังให้เป็น 0.5 นี่ให้ดู นี้1นี้ overwrite distance 2หรือ 0.5 test block ดู มันก็จะหารครึ่งให้
ถ้าเป็นทางซ้ายสามมาก็จุด33นะครับ
มันไม่ค่อยเหมาะจริง
ดูหน้าเพชรจะอีก
ๆมันไม่เหมาะผมลองดูแล้ว3บานก็คือมันจะยุ่งยากมาก
เพราะว่ามันต้องไปมันหาจุดสี่เหลี่ยมยาก
ใช่ จะได้ ประมาณนี้ มันจะมี advance กว่านี้เยอะแต่ว่า
เดี๋ยวทำได้ ก็เดี๋ยวเวลาทำงานเนี่ยคือไม่ว่าจะมีพนักงานไหนเข้ามาหรือพวกเราเองอะสมมติถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยน standard ของ layer standard symbol ต่างๆที่ทำอยู่ที่ทำงานกันอยู่อะอย่างน้อยก็ให้บอกมาสัก3 คนแล้วกันเดี๋ยวพี่เสนอเป็นเพชรออฟแล้วก็พี่เจแล้วกัน นะ นอกจากว่าถ้าเกิด3 คนคิดอยากระเบิดเองก็ได้ ก็ ถ้าพยายามเอาลงคนให้เยอะเท่าไหร่ก็พยายามแบบคิด standard เอาไว้แล้วก็ทำงานใน
จริง
pattern เดียวกันมันจะได้ทำงานได้เร็วแต่ว่า